แต้มล่าง งวด 1 กรกฎาคม 67เป็นแนวทางในการไปเสี่ยงโชคลอตเตอรี่ ถูกกฎหมาย เป็นแต้มสูตรใหม่ครับ เอามาเสริมให้ สำหรับคนที่ชอบสูตรเก่าก็ชอบไปครับ แต่อาจารย์ ไม่ชอบ อาจารย์ชอบสูตรใหม่มากกว่า ไปดูแล้วน่าจะมีอยู่ แต่ไม่แน่นะครับอาจจะมาสูตรเก่า แต่โดย การคำนวณการวิเคราะห์ แล้วก็เซนส์ที่มองเลยนะ และบวกกับอายุของมันก็หลายสิบงวดแล้ว20 กว่างวด 25 ถึง 27 ได้แล้วมั้งนะ ก็เลยคิดว่า อาจจะพลาดนะอาจจะนะ ความชอบส่วนตัว ชอบสูตรใหม่นี่ครับ โอเคนะครับฟังเหตุผลแล้วก็ไปดูกันเลยครับมีตัวไหนบ้าง ส่วนใครที่ไม่ชอบไม่อะไรทั้งนั้นก็ไม่ต้อง คอมเมนต์นะครับ ไปดูช่องอื่นมีเยอะแยะ มั่วๆซั่วๆ แต่ละแนวต่างกันไป ไม่มีใครรู้อนาคต ว่าจะออกอะไรแต่อาจารย์รู้ 99.99% ว่ากันตามสูตรนะครับ มันก็ถูกบ่อยถูก ทีละเยอะๆ ถูกลอตเตอรี่นะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลถูกกฎหมาย ตอนนี้ก็ต้องระวังกันนะครับมัน กลัวจะโดนปิดช่องเพราะว่ามัน อันนี้เด่น10หน่วยล่างนะแต้มนะครับอย่าง งวดที่1ใครที่ไม่ชอบดูสถิติก็ ปิดไปเลยครับใส่หัวไปซะ มันจำเป็นจะต้องดูเพราะว่า มันเป็นสูตรที่ทางเดินของเลขมันเป็นยังไงก็ต้องดูครับ ใครไม่ดู ยุงกัดอีกแล้วนี่พอฝนมานี่ยุงมา งวดที่2ออก11 2แต้ม งวดที่3ออก67 3แต้ม งวดที่4ออก91 0แต้มงวดที่5ออก46ก็0แต้ม ใครจะเชื่อตรงไหนใครจะเชื่อยังไงก็คิดกันไปครับมีสมองมีตามีหูกันแล้ว งวดที่6 1 2 3 4 7ออก66นะ เชื่อกันไปแต่ละแนวครับ งวดที่7 2 3 4 5 8ออก44ก็8แต้ม งวดที่8 6 7 8 9 2ก็ออก63งวดที่9 5 6 7 8 1ออก14 5แต้มนะ งวดที่10 4 5 6 7 0ออก91ก็0แต้ม งวดที่11ครับ7 8 9 0 3ออก85ใครที่ อยากจะสมัครเป็น VIP นะเปิดโอกาสให้นะครับ ก็มาได้เลย รายปีครับ สอบถามไปได้ครับบอกราคาก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวเป็นการชี้แนะ ชี้นำรู้อะไรไม่ผิดกฎอีก การให้ หวยนี่ก็มันก็ ส่อไปเหมือนกันนะครับ วันที่12 4 5 6 7 0ออก89ก็7แต้มนะ13 6 7 8 9 2ออก61 7แต้ม วันที่14 8 9 0 1 4ออก09 09ก็9แต้ม วันที่15 5 6 7 8 1แต้มนะ ออก43ก็7แต้ม วันที่16 6 7 8 9 2 6 7 9 6 แต้ม17 5 6 7 8 1 5 6 7 8 1 6 7 8ครับ5แต้ม18 8 9 0 1 4ออก90 9แต้ม วันที่19 3 4 5 6 9 6 7 9 6แต้ม20 2 3 4 5 8 1 7 เข้า8แต้ม วันที่21 3 4 5 6 9แต้มออก6 0 6แต้ม22 5 6 7 8 1แต้มนะออก4 2 6แต้ม23 4 5 6 7 0 31ครับ ออก4แต้ม24 2 3 4 5 8แต้ม10หน่วยนะครับ ชอบ ก็เลือกกันไปครับ ชอบสูตร1หรือสูตรที่2อาจารย์ชอบสูตรใหม่นะครับชอบสูตรใหม่สูตรนี้ครับสูตรนี้ ผิดถูกประการใดก็ว่ากันไปตาม สูตรนะครับ เป็นเรื่องของหวย ตัดสินใจกันดีๆนะครับใครจะตามอาจารย์ก็ได้ใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ มีหลักฐานให้ดู แล้ว มีสิทธิ์ที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อได้ แต่ที่สำคัญขอให้ทุกคนโชคดีก็เท่านั้นเอามาแบ่งปันกันนะครับ นี่คือแต้มล่างสูตรใหม่ งวดวันที่1กรกฎาคม67 ใครจะสมัครเป็นสมาชิก ก็แอดไลน์ทางนี้ แล้วก็สมัครที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ อาจารย์ก็บอกบ่อยไม่ได้นะตรงนี้ ให้สมัครใต้คลิปวิดีโอถ้า มีอะไรเพิ่มเติมรายปีก็สอบถามทางนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นข้อมูลแนวทาง ห้ามนำไปเล่น สิ่งผิดกฎหมายนะครับเอาลอตเตอรี่ถูกกฎหมายอุดหนุนรัฐบาล โอเคนะครับ